ก็กลับมากับรายการ VG vergil นะฮะ ก็อยู่ใน Minecraft Hardcore นะฮะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน ไม่ได้ถ่ายรายการเลย วันนี้ก็มาถ่ายนะฮะ บ้านของฉัน เฮีย <laughs> บ้านแล้วนี่โอ้ไม่ มันกินโตแล้ว เหล็ก ส่วนเรื่องเกมอันเทิร์น โอ้ไม่ เรื่องจะไม่แคร์ เฮ้ยไม่อยู่ไม่อยู่ ท่านผู้ชมครับ ส่วนเรื่องเกมอันเทิร์นนะฮะ เราจะไม่แคร์เพราะแคนไม่ได้นะฮะ เพราะเครื่องนี้มันรับไม่ไหว โหลด Steam ไม่ได้ แต่มีแต่เครื่องเล็กนะที่โหลดได้ <coughs> ซึ่งผมก็เล่นอยู่นะ แต่ว่านะเครื่องเล็กพอเสียบไมค์แล้วมันก็ ไม่มีเสียงอะเป็นไรไม่รู้ ก็ต้อง แคสอย่างอื่นไป นะฮะ ก็อยู่กับ Minecraft Hardcore ไปก่อน ตอนนี้เราก็จะแคส Minecraft Hardcore ไปก่อนเลยนะฮะ ดำเนินการต่อครับ เยี่ยมใช่ เราต้องนอนกัน เป็นการหลีกเลี่ยงซอมบี้ที่ดีที่สุด เราไปตัดไม้กัน เหล็ก โอ้เยี่ยม เหล็กเสียน เป็น10ดิ14ปิ้งหมูกิน โอเค ไปขุดแร่ก่อน ไปขุดแร่ เราไม่มีพิกแอคโอเค ได้ไหมมา เยี่ยม แค่นี้พอนะ ไปขุดแล้ว ต้องระวังตัว มีดาบนะ ทำดาบเหล็กก่อนนะ โอ้ย ไอหากดแท็บอีกอะ โอ้ย เล่น Unturned นะกดแท็บ ไม่น่าเลยเรา โอเค ไม่อยากกดแท็บนะ เฮ้ยกูจะออกเลยโอ้ยจะเลย โอเค ไปตัด เอ้ย ไปตัดไม้วะ เราจะไปกุล่ากันแล้ว มีดันเจียนอยู่ใกล้ๆนี่ เราต้องทำจานกลับบ้านไว้ ซึ่งณตอนนี้ นี่ก็คือทางออก โอ้ไม่ต้องทางนู้น <coughs> เยี่ยม หาเสียงอะไรวะ มันแปลกมาก อะไรเนี่ยเวอร์ เฮ้ยอย่าเข้ามาหรอ มีแค่นี้ โอ้ my god เอาไปทางขึ้นให้ เฮ้ยจะจับทางขึ้นไปได้แล้วเนี่ย เอาขึ้นทางนี้แหละ หวัดดีโลกใหม่